มันมีองค์เป็นเนี่ยครับอาจารย์
เอามา
นี่
ท่านรักไร
นี่
องค์ที่สามองค์สุดท้ายองค์สุดท้ายเช้านี้ องค์สุดท้ายเช้านี้
บัวขาวสอบมาคักเด้
วันละสามรูป
ว่าเป็นสิมาบ่หอด
วันละสามรูปพอนะวันละสามรูป
มาถึงซื้อ
วันละสามรูป
กาว่านั่งหลังได้เลยจะเอาหนังสือมากางมึงด้วย
เอามาเลย อย่าไปคิดว่ามันง่ายนะยถานี่พระมหาเถระพระเถระพระเถระต่างๆนี่ยังยถาผิดนะอาจารย์ไปซ้อม ฝึกเทศนี่ เจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลนี่นะโอ้ยยังฝึกยถากันนี่
1 2 3 4 5 เทศเทศ
เราเรียกยถาหนกลางยถามาตรฐานนะ ไปฝึกอบรมพระนักเทศนี่25 พรรษายังฝึกยถา
ฝนตกเลยเลย
เริ่มเลยวันทุตรี ท่านมหารักไล่นะครับ
วันยัน
ฝึกยถานะครับ
ยันไม่ได้เป็นมหาทักหาเลยวัน ใจเย็นสิ
เทส1 2 3
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง
ครั้ง
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถา
โอ้ยสุดยอดอีกรอบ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 
ฝนมาตกเนาะ
เนี่ยเป็นตัวอย่างให้
ไฟฟ้าห่วงได้หมด
ยถาสอดแจ้งเนี่ย
โอ้ดูนี่ครับท่านแจ็คกลับแล้วครับยถากลับแล้วครับท่านแจ็คกลับเลยครับ เอาอีกรอบอีกรอบ อีกรอบ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา
ที่จริงนี่ ที่จริงถ้าให้ถูกที่สุดนี่ตัวมณิอย่าไปต่อตัววรรคนั้นนะต้องบอกว่า
มาฟัง
จันโท ปันนรโส ยถา มณิโชติรโส ยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลังสาธุอันนี้คือต่อเทศเนี่ย
อายุวัณโณสุขังพระ
นี่ต่อเทศนะนี่ต่อเทศนะนี่
พระ